สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดยานาวาแล้วนะคะ ดิฉันชื่อชนิสตาวิจิตรเจริญเมือง เรียกสั้นๆว่าแพมนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ค่ะ เอ๊ะ อีกคนนึงหายไปไหนอ่ะ งั้น ไม่เสียเวลาแล้วกันนะคะ เราเดินเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยขอโทษทีค่ะมาสายค่ะโอ้โหรถติดมากเลยค่ะไหนจะทำทางไหนจะม็อบโอ้ยรถติดมากเลยเฮ้ยลืมแนะนำตัวไปค่ะจรัญญามิรกุลหรือว่าฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดยานนาวาแล้วนะคะสำหรับเส้นทางการมาวัดยานนาวาเนี่ยเราสามารถได้มาได้ทั้งหมด 3 วิธีนะคะ ก็คือทางเรือทางรถไฟฟ้า BTS แล้วก็หรือว่าจะมารถประจำทางก็ได้นะคะ โดยทางรถไฟฟ้า BTS เนี่ยเราสามารถลงที่สถานีสะพานตากสินค่ะ แล้วก็รถประจำทางนะคะ ก็มีสาย 1 35 และก็ 75 ค่ะที่ผ่านมาถึงหน้าวัดยานเลยนะคะ เฮ้ยแพมรอนานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาแพมกันดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดยานนาวา ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาติดกับถนนเจริญกรุงค่ะ เดิมแล้ววัดนี้ชื่อวัดข้อควาย แต่ในสมัยกรุงธนบุรีได้รับการยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวง และก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดข้อกระบือค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการสร้างเรือสำเภาพระเจดีย์แทนพระสถูปเจดีย์ทั่วไป เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและเห็นรูปแบบของเรือสำเภาที่กำลังจะหายไปจากประเทศไทยค่ะ และได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดยานนาวาที่เราได้เรียกชื่อกันในปัจจุบันค่ะ ค่ะและที่นี่นะคะก็คือตำหนักเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 3 ปางนะคะ ก็คือปางเมตตา ปางปัญญา และปางสันตินะคะ เป็นหินอ่อนแกะสลักนำเข้ามาจากประเทศจีนนะคะ มีน้ำหนักประมาณ 16,500 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็สูงประมาณ 5 เมตร เป็นองค์เดียวและองค์แรกของโลกค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูภายในข้างในกันเลยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในวัดยานน นะคะ ซึ่งทางด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือตึกมหาเจษฎาบดินทร์นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากแต่ประเทศนะคะ และบริเวณชั้น 3 นะคะ ก็จะมีพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งอัญเชิญมาจากพระธาตุเขี้ยวแก้วจากประเทศศรีลังกานะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจนะคะ ก็สามารถมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตได้นะคะ ค่ะและหากใครแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ ทางวัดคะเขาก็มีผ้าถุงเนี่ยให้ยืมทางด้านนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ใส่กางเกงขาสั้นค่ะ นี่เลยนะคะ ค่ะและทางด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็คือหอพระไตรปิฎกนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพศ 2530 นะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติครบ 200 ปี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ภายในนะคะก็จะมีการรวบรวมพระไตรปิฎกฉบับเก่าแก่และมีการแก้ไข รวมถึงคัมภีร์ทางศาสนาอยู่มากมายเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือวัดยานนาวานะคะ
ค่ะ ที่นี่ก็มีเปิดให้ทำบุญเลี้ยงอาหารเลี้ยงนก แล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะคะ ค่ะเนี่ยดูนกพิราบเต็มเลยนะคะ
ใช่ นกพิราบเต็มเลยนะคะ แล้วก็ปลาที่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลยค่ะ
ไปกันดีกว่า
ค่ะ นี่คือทางเข้าสำเภาพระเจดีย์วัดยานนาวา จะสังเกตได้ว่าบนทางเข้ามีพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ 3 มีลวดลายศิลปะบนสำเภาแบบลายจีนสวยงาม การสร้างเรือสำเภาจำลองนี้สร้างได้เหมือนกับสำเภาที่ใช้กันจริงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทางเข้าออกก็มีในตำแหน่งที่เหมือนกับเรือจริงมากค่ะ เมื่อเข้าในสำเภาแล้วจะมีบันไดขึ้นชั้นบน ตรงกลางของสำเภาและส่วนหัวของสำเภามีบันไดขึ้นอีกทางหนึ่ง เจดีย์ส่วนหัวสำเภา เมื่อเดินทางตามเดินรอบเจดีย์กลางสำเภาจะเห็นแผ่นจารึกและเจดีย์ส่วนหัวของสำเภา แผ่นจารึกนี้เขียนว่า ยานเอ๋ยยานนาวา สมเด็จพระมหาเจษฎาบดินทร์สยาม ทรงบรรทุกสินค้าสง่างาม ไปขายซื้อถึงเขตคามจีนประชา สู้ฝ่าคลื่นภัยนานาทุกสารทิศ เพื่อสร้างสรรค์เศรษฐกิจไทยเจิดจ้า ทรงครองราชจักรีกษัตติยา จึงทรงสร้างเป็นยานนาวานุสาวรีย์ พระพรหมวชิรญาณ เมื่อ 22 กุมภาพันธ์ 2545 ประวัติสำเภาเจดีย์ยานนาวา สำเภาเจดีย์สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 มูลเหตุที่ทรงสร้าง เพราะทรงพยากรณ์ว่าเรือสำเภาจะสูญไป จึงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น โดยสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กมีเจดีย์สององค์ แทนที่เสากระโดงเรือ องค์ใหญ่มีฐานย่อมุมไม้ 20 ส่วน องค์เล็กมีฐานย่อมุมไม้ 16 สำเภาเจดีย์นี้ยาว 21 วา 2 ศอก สูง 18 วา 1 ศอก สำเภาเจดีย์ยานนาวานี้ เป็นแบบอย่างจำลองมาจากเรือสำเภาจริงมีอยู่แห่งเดียวในประเทศไทย นับว่าเป็นโบราณวัตถุที่มีคุณค่าทางศิลปะและประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่บนเรือสำเภาเจดีย์แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าได้มาเหมือนมาอยู่บนเรือสำเภาจริงๆเลยนะคะแพม
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนหัวเรือ ส่วนกลางเรือ และส่วนท้ายเรือค่ะ
ค่ะส่วนท้ายเรือนะคะก็จะมีพระพุทธบาทจำลองและก็พระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่นะคะเราไม่รู้จะสวยแค่ไหนตามไปดูกันค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือภายในของส่วนท้ายของเรือสำเภาเจดีย์นะคะ ซึ่งมีพระพุทธรูปนะคะรอยพระบาทแล้วก็ ปูชนียวัตถุต่างๆที่สำคัญมากมายเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีพระบรมรูปบูชาของรัชกาลที่ 3 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่สร้างเรือสำเภาเจดีย์นี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็ ที่เนี่ย ยินดีที่แบบได้มากราบไหว้สักการะนะคะ
ค่ะรู้สึกสบายใจนะคะ
ใช่แล้วก็ได้เห็นความสวยงามของเรือสำเภาด้วยค่ะ
ค่ะซึ่ง หาดูได้ยากเลยนะคะแพม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเพื่อน
ก็แบบใครอยาก
ลูกเรือคนไหนนะคะมีเวลาว่างนะคะแล้วก็ ผ่านไปแถวนี้นะคะเราก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาที่วัดยานนาวาแห่งนี้ค่ะมาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะแล้วก็ยังได้มาดูนะคะเรือสำเภาเจดีย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ไปชมภายในบริเวณวัดยานนาวาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาร้านอร่อยๆแถวนี้กินกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่นะคะมีข้าวมันไก่เจ้านึงค่ะ ขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ ตามฟ้ามาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่จานเด็ดแล้วนะคะ เราอยู่ที่ร้านเม้งโภชนาค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ติดกับถนนเจริญกรุง 59 นะคะ อยู่ติดกับสถานีดับเพลิงยานาวาค่ะ ซึ่งถ้าเรามาจากวัดยานาวานะคะ ก็จะเดินเลี้ยวขวามาประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะถึงที่ร้านแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะบนโต๊ะนี้นะคะก็เป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ ซึ่งความพิเศษของร้านนี้นะคะ ก็ไก่ของเขาเนี่ยจะเนื้อนุ่มมากนะคะ หอมอร่อยถูกหลักอนามัย แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ แล้วก็น้ำซุปที่รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
Everybody get up. If you can't hear what I'm trying to say, if you can't read.
ค่ะโหอิ่มมากๆเลยนะคะ ก็ฟ้าเนี่ยกินไป2จานแล้วนะคะโหถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็สามารถมากินได้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณวัดยานาวานะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้แล้วก็ร้านเม้งโภชนานะคะสำหรับมื้ออร่อยๆมื้อนี้นะคะ แล้วต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ